จากความรักเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น ตาที่3ได้เบิกออกมา ได้เปิดออกมาเป็นครั้งแรก ถามว่าตาที่3ของพระศิวะคืออะไร คือไฟบรรลัยกัลป์ เป็นไฟที่น่ากลัวที่สุด
อืม
เผา เป็นจุนก็โดนเผาไปแล้ว จะให้กูไปอีกรอบก็กระไรอยู่ สวัสดีครับ พบกับผมมหาไอซ์
และดิฉันมเหดาวค่ะ
วันนี้นะครับเราจะพามาหาเทพ ตำนานมีมากมาย แต่สุดท้ายเราเลือกมาเพียงหนึ่ง
จากความเดิมตอนที่แล้วเทพทั้งสวรรค์และพระอินทร์ได้ไปขอให้กามเทพช่วยให้พระศิวะออกจากการบำเพ็ญเพียรและเพราะอะไรกามเทพจึงต้องทำให้เกิดวสันตฤดู ดอกไม้ผลิบานมากมาย มาตามกันต่อใน EP นี้
เลยกลายเป็นมีดอกไม้ขึ้นต่างๆมากมาย และกามเทพก็ได้เล็งธนู
อืม
และยิงธนูออกไป แต่ต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยแบ่งออกเป็น2 part
อ่า
2 part คือหมายถึงว่าต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยตามตำนานแล้วเนี่ยถูกแยกออกเป็น2วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าทั้ง2ตำนาน
อ่า
ตำนานแรกนะตำนานแรกเนี่ยเป็นการยึดถือนับถือพระศิวะเป็นใหญ่ยิงออกไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ธนูเนี่ยได้ปักเข้าไปที่กลางพระอุลาหรือที่หน้าอกของพระศิวะ พระศิวะก็ลืมตาขึ้นมา อยู่ในอาการที่มองไปที่ผู้หญิงคนแรกที่เจอ ต้องบอกว่าเคล็ดลับมันเป็นอย่างนี้ ใครก็ตามเนี่ยที่โดนกามเทพยิงเนี่ย
เห็นใครคนแรก เธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละรักแรกพบขึ้นมาเลย เพลงต้องขึ้นแล้ว ซึ่งจริงเห็นมาตั้งหลายรอบแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เรียกว่ายิ่งกว่าโดนทำของอะลืมตาขึ้นมาก็เกิดความรักความชอบขึ้นมา แต่พอเริ่มมีสตินึกขึ้นได้ปุ๊บเนี่ยจากความรักเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น โกรธเพราะอะไร เราอยู่ในตบะของเรามาเป็นพันปีอะใครกันที่มาทำลายตบะทำให้เราออกจากสมาธิศีลอันยิ่งใหญ่ที่เราตั้งใจเอาไว้ หันไปมองเห็นกามเทพ
ยืนแอบอยู่
ยืนหลบอยู่
<laughs>
ต้องบอกว่าปกติมองด้วยตาสองตาก็ว่าโหดแล้วนะ ตาที่สามของพระศิวะ ได้เบิกออกมา ได้เปิดออกมาเป็นครั้งแรก ถามว่าตาที่สามของพระศิวะคืออะไร คือไฟบรรลัยกัลป์ เป็นไฟที่น่ากลัวที่สุด
ตาที่สามจะออกมาต่อเมื่อโมโห
ถูกเปิดขึ้นมาเพราะความโมโหและได้พ่นไฟบรรลัยกัลป์ เผากามเทพเป็นจุนเลยนะ
เดี๋ยวนั้นเลยเหรอคะ
เดี๋ยวนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง เผาจนเหลือแต่เศษธุลีดิน แล้วก็พอตนเองโกรธปุ๊บเนี่ยพระแม่อุมาหรือพระแม่ปารวตีเนี่ยก็ได้เข้าไปปลอบประโลมจนเย็นลงแล้วก็เกิดความรักกันเกิดขึ้น แต่ในขณะนั้นก็ต้องบอกว่าพระแม่ละตีเนี่ยภรรยาของกามเทพเนี่ยก็ได้แอบมาหาสวามี ในขณะที่ทำ mission พอดี ก็ได้เห็นสวามีตัวเองเนี่ยเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ก็เกิดความเสียใจมาก ต้องบอกว่าพระศิวะก็ได้ประทานพรให้กามเทพเนี่ยอยู่ในรูปเขาเรียกว่าไร้รูปร่าง ไร้ตัวตน แต่ไปสามารถสิงสถิตอยู่ได้ในทุกที่
อื
ดังนั้นเข้าใจหรือยังว่าทำไมความรัก is everywhere
อืมเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
ใช่ <laughs> ทุกอายุทุกศาสนาทุกเชื้อชาติเห็นไหม
อ๋อกลายเป็นเรื่องดีนะ
แต่จับต้องไม่ได้นะคะ
อ่ะจับต้องไม่ได้
และนี่เป็นหนึ่งเรื่องราวนะที่ว่าทำไมความรักถึงอยู่ในทุกที่
อืม
แต่ที่ผมบอกเอาไว้
ค่ะ
ว่าอีกในคัมภีร์หนึ่งแล้วกัน
อืม
อีกคัมภีร์หนึ่งที่เราเรียกว่าคัมภีร์ศักติคัมภีร์ที่บูชาผู้หญิงเป็นใหญ่นับถือพระแม่เป็นหลักกลับมาย้อนกลับมาตอนที่กามเทพแผงศรออกไปกามเทพแผงศรออกไปปุ๊บยังไม่โดนเลยพระศิวะเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีตบะอันสูงกล้าเนี่ยมีตบะอันสูงกล้าเนี่ยรับรู้ถึงอันตรายรับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างหันมาเลยทีนี้พร้อมกับเปิดตาที่สาม
อืม
เผากามเทพเป็นจุนเหมือนเดิมเลยแต่ mission ไม่สำเร็จ เอ้ายังไงล่ะทีนี้
อืม
ตายหาแล้วก็มีเรื่องเล่าต่อว่ามีสาวกของพระศิวะ
อืม
ชื่อ จิตรกรรม
จิตรกรรม
คุณไหม
จิตรกรรมฝาผนัง
จิตรกรรมเป็นคนปั้นเศษของกามเทพ
ขึ้นมาใหม่อะค่ะ
ขึ้นมาใหม่แต่
นะ
เศษของกามเทพนั้นน่ะที่ปั้นออกมาเนี่ยนั่นมีอสูรผุดออกมาอีกตัวหนึ่งด้วย
จะอยู่ได้ยังไงอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ซึ่งอสูรตนนี้เนี่ยอันนี้ไม่ขอเล่ายาวแล้วกันสุดท้ายอสูรตนนี้เนี่ยได้รับพรว่าจะตายในมือพระแม่ที่มีพลังที่สุดในสามโลกพระแม่คนนี้ต้องมีพลังของพระตรีมูรติถึงจะสามารถปราบอสูรตนนี้ได้และก็ถือกำเนิดของพระแม่องค์หนึ่งที่เป็นองค์สำคัญมากๆเรียกว่าอธิศักติ อธิศักติคือพระแม่แห่งจักรวาลเขาเรียกว่าเป็นร่างอัลติเมทอะ
อืม
เป็นร่างสุดยอดของพระแม่ชื่อพระแม่ลลิตาตรีปุระสุนทรี
อืม ชื่อยาวด้วย
จริงๆแล้วพระแม่ลลิตามีเกร็ดเล็กๆนะของพระแม่ลลิตาตรีปุระสุนทรีก็คือเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในสามโลก ดังนั้นใครที่ชื่อลลิตาเนี่ย
จะสวย
ถือว่าเป็นชื่อของสตรีที่สวยที่สุดในสามโลก
อืม
เชื่อนะว่าหลายคนที่ชื่อลลิตาเนี่ย
พี่หมิว
อาจ อ้าวพี่บิวใช่
สวยเลย
ชื่อจริงแล้วชื่อคำว่าลลิตาเนี่ยมาจากพระแม่ลลิตาตรีปุระสุนทรีพระแม่ลลิตาก็ได้มีการปราบอสูรตนนี้ซึ่งพระแม่ลลิตาก็ต้องบอกว่าเป็นพระแม่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเฮ้ยมีพลังของพระตรีมูรติมีคันศรของพระพรหมมีตรีศูลของพระศิวะมีจักรสุทัศน์ของพระนารายณ์แล้วก็ปราบอสูรตนนี้แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือพระแม่ลลิตาตรีปุระสุนทรีเนี่ยจำได้ไหมที่บอกว่าจิตรกรเนี่ยปั้นขึ้นมา ก็ปั้นกามเทพขึ้นมาใหม่เพราะ mission ยังไม่สำเร็จอ่ะจะบอกกามเทพว่าไปทำ mission อีกกามเทพก็ไม่เอาแล้วเมื่อกูก็โดนเผาไปแล้วจะให้กูไปอีกรอบก็กระไรอยู่พระแม่บอกไม่เป็นไรพระแม่ให้ buff ยิ่งใหญ่เลย buff นี้คือเป็น buff ที่เรียก buff กันไฟ
อืม คราวนี้ไม่โดนเผาละ
ใช่เป็น buff ที่สามารถกันไฟของพระศิวะได้ พอกามเทพได้ buff ก็อุ่นใจ
อืม
ทีนี้กูยิงแบบ
ง้างเลยง้างสุด
ง้างเลยกูง้างสุดไฟเผาแค่ไหนกูก็ไม่กลัว
อ่า
นะใส่ชุดกันไฟอยู่ ยิงเข้าไปทีนี้โดนที่พระอุราเหมือนเดิมอ่ะ mission สำเร็จเสร็จสิ้น
อืม
นี่เป็นอีกตำนานหนึ่งนะครับ ที่บอกว่านับถือพระแม่หรือคัมภีร์ศักติเนาะ แล้วสุดท้าย at the end ลูกที่เกิดออกมาก็คือขันธกุมาร
ค่ะ
ขันธกุมารเนี่ยถ้าใครนะครับที่ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่มาเลเซียเนี่ยจะเห็นว่าโหสูงตระหง่านสูงใหญ่มาก ถ้าใครมีโอกาสไปไหว้ไหว้ได้นะครับ ที่เมืองไทยก็มีรูปปั้นรูปสลักอาจจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่เท่ากับทางมาเลเซีย แต่ก็มีให้ นี่แหละเป็นเรื่องเล่าทำไมพระศิวะถึงฆ่ากามเทพนี่เป็นเรื่องราวต่างๆ มากมายที่คนตอนแรกฟังก็จะเอะใช่ไหมพี่ดาว
ใช่ฟังตอนแรกเอ๊ะเลยแต่พอมาฟังอ๋อ
มีเหตุและผลครับ นี่แหละเป็นเรื่องราววันนี้นะครับ ที่เรานำมาให้ฟังเป็นตำนานที่พระศิวะเนี่ยฆ่ากามเทพนะและเป็นตำนานว่าอย่างที่บอก love is everywhere ความรักอยู่รอบตัวเรานะครับ เพราะความรักไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้
จับต้องไม่ได้
<laughs> แล้วพบกันใน EP หน้านะครับ ว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมมหาไอซ์
ดิฉันมเหดาวค่ะ